สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้สาวน้อมกับข้างหม้อใส่หัวสิงไข่หรือว่าตะไคร้กับข่าสิต้มไก่จ้าพี่น้อง อันนี้แมงไก่อยู่ในคอกตัวเองพี่น้องพอไอบีมก็ได้คั่วเรียบร้อยแล้วกำลังสิต้มใส่หม้อหม้อโพดแล้วก็ปรุงเครื่องซะก่อนพี่น้องสาวน้อมสิใส่รสดีใส่รสดี เอาไก่ลงพี่น้อง หม้อก็พดแล้ว ตอนนี้หม้อก็เดือดขนาดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เลย เป็นตาแซ่บขนาดต้มผักสะแงงใส่ไก่นะจ้าพี่น้อง ผักสะแงงหอมพึกลงแซ่บแซ่บพี่น้องก่อนจะตรวจบัดละก็เล่นแล้วพี่น้อง ไก่ก็เปื่อยแล้วบัดนี้จะน้อมสิไปตำแจ่วเด้อพี่น้องเบิ่งไปนำสาวน้อมเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อมตำหมักพริกก่อนเด้อพี่น้องหมักพริกก็คั่วเอาหอมหอมใหม่ๆจังแซ่บใส่ชูรส ใส่ชูรสตามใส่เกลือนิดนึงใส่หอมแดงพี่น้องถ้าได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณทุกเม้นต์เลยพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามสาวนอมพาแซ่บขอบคุณหลายๆผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเฮ็ดภาพบ่จบบ่งามนะแม่สาวนอมก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อเพิ่นก็ คือฮู้หั้นแหละพี่น้องเพิ่นเป็นโรคอันเจ็บหัวเข่าหัวขาเพิ่น ไปลากมายากคนตุ้ยเนาะพี่น้อง สาวน้องก็สิคือกันนั่นล่ะ อันนี้ตำ อืมแต่สิแซ่บพี่น้องติดตัวอยู่ ตำน้ำพริก สาวน้อมตำน้ำ น้ำพริกแมงดา ตำน้ำหมูแล้วสาวน้อมใส่แมงดาใส่ ได้ยินเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ใส่แมงดาพี่น้อง สับแมงดาก่อน ใส่แมงดาแล้วสาวน้อมก็สิตำเด้อพี่น้อง มึงไปนำกันแล้วเด้อจ้า สบายดีพี่น้องมาสุขุมาสุคน เบิ่งสาวน้อมตำแจ่วเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามสาวนอมขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำพริก น้ำพริกแมงดา สำเร็จ หอมกล้วยแล้วพี่น้อง สาวนอมจะบ่ใส่ปลาร้าสาวนอมสิใส่ น้ำปลา สำเร็จพี่น้อง แจ่ว น้ำพริกแมงดาก็เสร็จแล้วพี่น้องกินกับต้มไก่แซ่บๆ พ่อน้องบีม เพิ่นไปยามรอบเช้านี้ อยู่น้ำนาแล้วเพิ่นได้พี่น้อง ไปสำเร็จ หน้าตาสิออกประมาณนี้แหละพี่น้อง ไก่ก็ออกมาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แซ่บบ่ สุกแล้วสนองกะทิซับ ไก่ก็พักเรียบร้อยแล้วพี่น้องตาแซ่บบ่ มันนี้ก็เสร็จเลยเด้อพี่น้อง แจ่วน้ำพริก พริกอันแมงดาแล้วก็ ต้มหมูไก่ กินนำกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องอีเทื่อมาเด้อมากินข้าวสารออม ก็ ต้มไก่ปลาสะแงงเคยกินบ่ ได้พี่น้อง ช่วงนี้ไร้ค่ากินข้าวกันพี่น้อง มาเริ่มเนาะ ข้าวเช้าของสาวนอม แซ่บ กระดูกใช่นี่เอา แซ่บไปน้อง กินข้าวกับหลาน กินข้าวกองน้ำ พอไอบีมเพิ่นนั่นป้อมไอไอบีมอยู่ ละมามามา ไก่นี่ก็อ่อนๆเนาะ ต้มแป๊บเดียวนึง แซ่บเนาะ ว่าสิบหาสาวอ้นน้อยกับสาวนก เพิ่นมาแต่มหาชัย อยู่เฮือนเสาไอ้อ้น ไปลิ้นน้ำไทยเพิ่น คันที่ชวนแต่เพิ่นแกงหน่อไม้แต่เพิ่นไปกินดุละร้านนี้เพิ่นก็กินแกงหน่อไม้ เอาเลยไปชวน แกงหน่อไม้กินคู่มื้อก็ได้มักแห้ง แซ่บ หอมเนาะแมงดาตัวเดียวนี่เลยนะ <laughs> มันเป็นตัวผู้เลยมันก็หอมนะ มันตัวแม่แล้วบ่หอม ตัวผู้แล้วหอม มาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สองสาวนอมพาแซบเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆบ๊ายบายขอขอบใจ